วันนี้นะคะ อาจารย์โมเดลพาทุกคนมาดูสถานที่จริงนะคะว่าเวลาที่อาจารย์เป็นเจ้าพิธีในการตั้งศาลศาลใหม่ศาลตาจ๋ายายจ๋าศาลพระภูมิเทวาเนี่ยอาจารย์ทำพิธีแบบไหนบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่นะคะเป็นบ้านหลังเล็กอยู่กระทัดรัดอยู่กัน สามสี่ คนนะคะดังนั้นบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องตั้งพระภูมินะคะใช้คำว่าไม่จำเป็นต้องตั้งพระภูมิเรามีเพียงแค่ศาลตาจ๋ายายจ๋าก็พอตำแหน่งศาลถือว่าสำคัญที่สุดเหมือนพลังคลื่นนะคะถ้าคุณตั้งศาลผิดก็อารมณ์ประมาณเหมือน หนึ่งจี สองจี โทรไปก็ไม่ติดติดต่อไปก็ไม่รับสายแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณตั้งศาลในตำแหน่งที่ถูกต้องก็เหมือน ห้าจี ค่ะก่อนหน้านั้นนะคะศาลอยู่ตำแหน่งนี้ค่ะซึ่งเป็นตำแหน่งขวามือของบ้านบอกเลยว่าไปต่อไม่รอดเจ้าของคนเก่าไปต่อไม่รอดเจ้าของคนใหม่เลยเชิญอาจารย์มาแล้วอาจารย์ชี้พิกัดว่าศาลจะต้องอยู่ตำแหน่งซ้ายมือและที่สำคัญนี่ค่ะ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ดังนั้นศาลจะต้องหันหน้าไปรับแสงอรุณไม่ได้หันหน้าไปในบ้านหรือรับแขกเราไม่ต้องสนใจว่าตาจ๋ายายจ๋าไม่จำเป็นต้องหันไปรับแขกเวลาที่มีใครขับรถเข้ามาแต่ตาจ๋ายายจ๋าจะมีพลังมากๆถ้าศาลของท่านหันไปทางตะวันออกนะคะ ดังนั้นอาจารย์จะบอกเลยว่าตำแหน่งศาลสำคัญมากๆและนี่คือขั้นตอน ก็คือศาลจะต้องสัมผัสดิน ดังนั้นถ้าคุณจะทำแท่นให้คุณทำแท่นแบบนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วก็ต้องเว้นแบบนี้ให้อาจารย์เพราะเดี๋ยวอาจารย์จะต้องทำการซื้อที่ด้วยเงินเจ็ดบาทนะคะซื้อเงินจริงๆเงินเหรียญจริงๆนะคะด้วยเงินเจ็ดบาทเป็นการซื้อที่เพื่อเป็นโฉนดของตาจ๋ายายจ๋าพอเมื่อกี้เราลงรถมาเราขนลุกกันทุกคนเลย คือเหมือนสัมผัสได้เลยว่าท่านพร้อมแล้วท่านดีใจมากที่จะขึ้นศาลแล้วหลังจากอาจารย์ทำพิธีเสร็จนะคะอาจารย์ก็จะให้เขาเทปูนทับไปเลยนะคะดังนั้นการตั้งศาลแบบโบราณยังมีอยู่จริงนะคะให้ดูการทำงานของอาจารย์เป็นตัวอย่างนะว่าเนี่ยศาลที่ถูกต้องต้องเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนแท่นก็ทำแบบนี้ไม่ต้องยกสูงบ้านคุณแค่นี้ คุณไม่ต้องยกศาลสูงจนลิบลิ่วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็จะมาโทษศาลอีกดังนั้นเพียงเท่านี้ก็พอแล้วและสวยงามแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมาตามกันว่าหลังจากอาจารย์ตั้งศาลแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงอุ๊ยตายนกน่ารักจังเลยแล้วการที่คุณปลูกต้นไม้ไว้บริเวณหลังศาลแบบนี้เราเรียกว่าเต่าดำคือความมั่นคงทำไมจะสวยจังเลยอะเธอ ต้นทับทิมอะไรมันจะสวยและสูงขนาดนี้เนี่ยแล้วออกลูกสวยมากเลยซึ่งบอกเลยนะคะว่าต้นทับทิมต้นธรณีสารต้นไผ่ต้นดอกบัวต้นดอกมะลินี่แล้วจำปาจำปีต้นไม้เหล่านี้คือต้นไม้มงคลที่บ้านทุกหลังควรจะมีบ้านหลังนี้เดี๋ยวอาจารย์จะทำหลายคลิปเลยนะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาอุดมสมบูรณ์สมเป็นบ้านเลข
สี่ค่ะ
เลขที่ออกคือ
เลขสี่ค่ะ
ปลูกอะไรก็ขึ้น
ใช่
ปลูกอะไรก็งาม
คือเอาเม็ดโยนเอาไว้ก็ขึ้น
เนี่ยดูสิขึ้นไปหมดเลยรอบที่แล้วที่เรามามันยังไม่อุดมสมบูรณ์แบบนี้เพราะบ้านถูกทิ้งร้างแต่ตอนนี้บ้านอุดมมากสมบูรณ์มากๆเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะ
ใช่ อืม และนี่ ปาฏิหาริย์อีกอันหนึ่งตั้งแต่เขาได้บ้านหลังนี้นะอาจารย์ อยู่ๆเขาได้ที่อีกสิบสี่ไร่
แล้วก็เขาถูกรางวัลที่ห้าด้วยเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาอยากจะตั้งศาลให้ตาจ๋ายายจ๋าแล้วหนูถูกรางวัลที่ห้าหนูเลยได้เงินมาตั้งศาลให้และจำได้ไหมรอบแรกที่เรามา
อืม
เราทำงานตอนเช้าแล้วเรากำลังขับรถกลับ
ใช่ อืม
ปรากฏว่าเขาโทรไปกรี๊ดสนั่นลั่นบ้านบอกว่าถูกหวยทั้งบ้านได้เงินค่าครูที่เชิญอาจารย์มา
อืมใช่
บ้านหลังนี้ให้ปาฏิหาริย์เยอะจริงๆค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไว้อาจารย์จะมาเมาส์มอยว่ามีอะไรอีกสำหรับบ้านหลังนี้ที่ยิ่งอยู่ยิ่งรวยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามอาจารย์โมเดลเอาไว้นะ